วัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนจ้า พบพ้อกับยายขวัญคือเก่าจ้าพี่น้อง วันนี้ค่ะยายขวัญกะถือโอกาสไปมาซื้อแนวชาร์จแบตเสียบไฟ รถไฟฟ้าจ้า รถไฟฟ้า พอดีบาดเที่ยงกันเลย ซื้อเรียบร้อยแล้วจ้า ยายขวัญก็เลยถือโอกาสมาแวะตลาดพี่น้อง พาไปชมตลาดกับยายขวัญกันจ้า ตลาดกาฬสินธุ์นะคะ ตลาดทุ่งนาทองจ้า พี่น้อง ไปเลาะกันเลยจ้า ไปพ่อใหญ่ ไปเลาะเฮา <laughs> ตลาดเริ่มบ่ายแล้วพี่น้อง เริ่มบ่ายแล้ว ฮอดบ่ายแล้วจ้า ชมบรรยากาศจ้า ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ กับยายขวัญ เงาะโรงเรียนไหมพี่น้อง ยายขวัญอยากกินบักเงาะ เดี๋ยวขากลับมาจังซื้อจ้ะ 3 โล 100
งามเลยค่ะ 3 โล 100 เช็ดออกน้ำออกให้งามค่ะ
เออ บักเงาะ เงาะโรงเรียน แล้วจังมาซื้อ
บ่ค่ะ บักเงาะ มังคุด 20 บาทจ้า
จ้า ผลไม้เยอะมากพี่น้อง หน้านี่เงาะมังคุดจ้า เงาะมังคุด ยายขวัญจะไปซื้อหมากพริกก่อนจ้า พริกไปตำบักหุ่งพี่น้องกับบักเขือเทศ ไปเบิ่งกันจ้าว่ามีอีหยังแหน่ อันนี้แม่เป้ง แม่เป้ง อันนี้อีหยังวะ
จักจั่น
อันนี้หยังจ้ะ จักจั่น
จักจั่น จั่นนะ ที่ทำก็เขา
ไม่เคยเห็นจักจั่น เห็นแต่อันเป็นปูน่ะเนาะ ใหญ่ๆ มีปีกไหมจ๊ะ
มีปีก อันนี้เป็นแม่ตัวนั้น ตัวนั้นเต็มแซ่บจ้ะ แม่นอะไร
จักจั่นจ้ะพี่น้อง จักจั่น จักจั่นจ้า ชมต่อจ้า ผักเยอะแยะจ้ะ ผักเยอะแยะเลย ชมไปเรื่อยๆ จ้าพี่น้อง มีแต่ของกินเลย อันนี้สตอ สตอ นี่บักแงว นี่ของแซ่บพี่น้อง ทุเรียน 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 อร่อยวะจ้ะ มาหอมค่ะแท้ จ้า ทุเรียนพี่น้อง พูดเลยนะ
มากเลยจ้า
มีแต่ผู้ใหญ่ๆพี่น้อง เห็ดเพาะก็ยังมีอยู่ตรงเนาะ เห็ดเพาะ เห็ดเพาะ บ่ต้องไปเก็บยาก เห็ดเพาะ อันนี้เห็ดขมจ้ะ เห็ดขมพี่น้อง ของกินมากมายจ้า ตลาดกาฬสินธุ์จ้า ตลาดทุ่งนาทอง ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่จ้า ซื้อพริกกันพี่น้อง พริก พริก อันนี้ 40 ป่ะนะ
40 บาทจ้า
ได้พริกแล้วพี่น้อง ได้พริก หาเครือเทศกันจ้ะ เครือเทศไปตำมะละกอ สองสี
แต่ว่า
จ้ะ แล้วกระเทียมเอาจากถุง กระเทียมโลเท่าไหร่จ้ะ เศร้าหนึ่งละ ของกินหลายพี่น้อง ตลาดกาฬสินธุ์ ยายควรได้บักพริกกับบักกระเทียม กระเทียมจ้า โรงเรียนจ้า คือสวยแท้จ้ะ โอ้ อันนี้สีจ้ะ อ๋อ เอาโรงเรียนจ้ะ ว่ามันจันบ่ติดในแม่นใด อันนี้เห็นบ่ อ๋อ เอาโรงเรียน
100 เลยเหรอ
ค่ะ 100 จ้า เงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียน เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง มักแต่ยายขวัญบ่ ยายขวัญมัก เงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียนจ้า ยายขวัญเอา 3 โลจ้าพี่น้อง ไปต่อจ้า ไปต่อ เอาบักไฟกันจ้า บักไฟไปยายนางกัน ยายนางชอบกินมะไฟ บักไฟหวานบ่จ้า หวานบ่ เพราะว่าผู้เฒ่ามันกินนำข้าว
เออ ได้อยู่
เอา 2 โลจ้า 2 โล ไฟจ้า ยายขวัญซื้อบักไฟไปยายก่อน ยายมักกินกับข้าวจ้า หน้าผลไม้ มะไฟ เงาะ
สองสอบแล้วจ้า
<laughs> มันเน่าไป
บ่ มามื้อเช้านี่เด้
มันหล่นบ่
มันเป็นเบอร์หล่น มื้อนี้ 40 บาท มันสิกรอบ มันเต็มถุงมาพอ
มันกินได้บ่ หันแกน แกนไข่อยู่
มามื้อเช้านี่เขากรอกออกซื่อ
แกนก็เอา
40 บาทหมดเลยเนาะเนี่ย
จ้า จ้า เอาโลด ซอยกัน ซอยกันพี่น้อง คุณเพิ่นสิเหมาให้หมดพี่น้อง หมดนี่ 40 ได้ควรมาเอาเลยจ้า ผู้ถือไหวบ่ ผู้ถือสิไหวบ่ มีแต่แนวหนักๆ แต่แนวหนักๆ จ้า มาเลาะ ส่วนสิได้มาเลาะนะพี่น้อง
40 50 เป็น 90 จ้ะ
50 จัดไปจ้า จ้า ไป เดินต่อตามก้นพ่อใหญ่ โอ้จ้ะ อยากได้แบบนั้นเหรอจ้ะ อันนี้ดอกบักคิก ดอกบักคิกพี่น้องจ้า เดินต่อ เดินต่อนำก้นพ่อใหญ่ เห็ดยังออกอยู่พี่น้อง เห็ดตะไคร้จ้า เห็ดตะไคร้ใหม่ๆ พี่น้อง เห็ดข้าวไข่กำลังออกเลย อุ้ย มางามค่ะจ้ะ นี่ปลาจ้า ปลาเนื้ออ่อน ขายดีวะจ้า
ขายเงียบ
<laughs> มื้อนี้มื้อหวยออกค่ะจ้ะ ค่ะ ฮวก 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 ห่อหมกฮวก ฮวกจ้า ดักแด้เลยจ้ะ น้องซื้อแมง อันนี้จิ้งหรีด อันนี้จี้ซอน โอ้ บ่แม่น อันนี้จี้ซอน อันนี้อีหยังวะ อีหยังก็จ้ะอันนี้
สดิ้ง
เออ สดิ้งจ้ะ สดิ้ง เอาอันนี้จ้ะ ดักแด้กองหนึ่ง เอาดักแด้ พ่อใหญ่ละมักดักแด้จ้าพี่น้อง ซื้อไข่จ้ะ ซื้อไข่กันจ้า เบอร์ 2 เบอร์ 1 เบอร์ 1 125 ป่ะจ้ะ เอาเบอร์ 1 ก็ได้จ้ะ ค่ะ ไข่จ้า ยายขวัญซื้อไข่ไปทอดๆ กันพี่น้อง เด็กน้อยกินดีจ้า พี่น้อง ยายขวัญพอแล้ว กลับบ้านกันเลยจ้าพี่น้อง ได้ของเยอะแยะเลย แดดร้อนครับพี่น้อง แดดร้อนมาก ขอบคุณนะคะ ที่รับชมยายขวัญจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่จ้ากับยายขวัญ Go home จ้า go home โปโล รออยู่พ่อใหญ่ รออยู่แล้วฮ้อน อุ้ย ฮ้อนบ่พ่อใหญ่
ลื่น
เลื่อน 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 เอ้า
ฮ้อนบ่
ขนม <laughs> ไปหาซื้อน้ำ บ่ได้ซื้อน้ำมากินนะเว้ย จ้า go home กมลาไสยจ้าพี่น้อง ไปแวะปั๊มก็เกินเด้อพ่อใหญ่
ซื้ออยู่
ช็อกโกแลตปั่นนะ เป็นหยัง เย็นๆ นะ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง อ่ะ เงินทอนเหลืออยู่ ไปซื้อช็อกโกแลตปั่นกันนะ ไปจ้า ไปกินกับยายขวัญกันจ้าพี่น้อง คลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณจ้า บ๊ายบายพ่อใหญ่ บาย